ประวัติโรงเรียนเยาววิทย์ จังหวัดพังงา
สวัสดีครับ At Yaowawit, we believe that the only chance for children to get out of the cycle of poverty is education. And education is not only school education, but skill education, and it is to speak languages. Education must be fun. Education must be done in a way that it motivates children for more. That's what we try to do here at Yaowawit. Thank you very much.
เดิมโรงเรียนเยาววิทย์เป็นโรงเรียนเอกชน ประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ แบบประจำ ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้าทับห้าสิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลเหมาะ อำเภอกะปง จังหวัดพังงา มีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไร่ สองงาน แปดสิบ ตารางวา จัดตั้งโดยมูลนิธิ Children World Academy Foundation วัตถุประสงค์การก่อตั้งในระยะแรกเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างโรงเรียนเกือบสองปี และแล้วเสร็จอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยทางโรงเรียนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดโรงเรียนเยาววิทย์อย่างเป็นทางการในครั้งนั้น ในระยะต่อมาทางโรงเรียนได้ขยายโอกาสในการรับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา อาทิเด็กกำพร้ายากไร้ เด็กที่อยู่ในสภาพแวดล้อมกลุ่มเสี่ยง ได้รับภัยจากสังคม มาอยู่ในความดูแลตั้งแต่อายุ สี่ถึงสิบแปด ปี ด้วยแนวความคิดที่ว่าการช่วยเหลือให้เด็กทุกคนหลุดพ้นจากวงจรแห่งความยากจนอย่างยั่งยืน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความเท่าเทียมในการศึกษานั้น เด็กทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาที่จะเตรียมความพร้อมทุกด้านในการรับมือกับอนาคต สร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก เพื่อเข้าสู่อาชีพ และสามารถดำรงชีวิตตนเองต่อไปได้ การดำเนินงานทางโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาคเอกชน อาทิ บริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทย บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott โรงแรมธัญปุระภูเก็ต เป็นต้น ต่อมาการดำเนินงานครบระยะเวลาตามข้อบังคับมูลนิธิ หมวด สิบเอ็ด การเลิกมูลนิธิ ข้อ สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด กำหนดให้เมื่อมูลนิธิดำเนินการไปได้ สิบห้า ปี หรือมูลนิธิต้องเลิกล้มไปโดยมติของคณะกรรมการ โดยเหตุใดก็ตาม ทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิที่เหลืออยู่ ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการมูลนิธิได้ขอแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของมูลนิธิ จากเดิม แก้ไขเป็น ถ้ามูลนิธิต้องเลิกล้มไปโดยมติของคณะกรรมการ หรือโดยเหตุใดก็ตาม ทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิที่เหลืออยู่ ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศรับโอนโรงเรียนเยาววิทย์จังหวัดพังงา เป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารและการจัดการในสังกัด สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดการศึกษาในรูปแบบโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประเภทอยู่ประจำ ปัจจุบันมีนักเรียนรวม หนึ่งร้อยเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียนรวม สามสิบสอง คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการ นายกฤษฎาแก้วประดับ ทั้งนี้มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ให้การสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาของโรงเรียนมาโดยตลอด และด้วยจังหวัดพังงาได้รับแจ้งจากเลขานุการของมูลนิธิ ในการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการได้รับทราบถึงความก้าวหน้าในการรับโอนโรงเรียนเยาววิทย์ ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา และหัวหน้าส่วนราชการภายในจังหวัด ซึ่งได้ทรงมีกระแสรับสั่งจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้ทางโรงเรียนประสานขอรับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัด เพื่อช่วยปรับปรุงงานเกษตรกรรมในที่ดินของโรงเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียน และเป็นแหล่งเสริมรายได้ให้แก่โรงเรียน ในการนี้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามกระแสรับสั่งของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์ประธานมูลนิธิ จังหวัดพังงา โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการศึกษาโรงเรียนเยาววิทย์จังหวัดพังงา
ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิ Children World Academy Foundation ที่ได้จัดตั้งโรงเรียนเยาววิทย์แห่งนี้ เพื่อเป็นโอกาสของเด็กด้อยโอกาส ที่ครอบครัวประสบภัยสึนามิ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในพื้นที่ จังหวัดพังงาและจังหวัดใกล้เคียง และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้ขอเปลี่ยนแปลงข้อบังคับ จากการโอนให้มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป็นโอนให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศรับโอนเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งทางมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้ให้การสนับสนุน ส่งเสริมการจัดการศึกษาของโรงเรียนมาโดยตลอด ในส่วนของจังหวัดพังงา ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการศึกษาโรงเรียนเยาววิทย์จังหวัดพังงาขึ้น เพื่อประสานบูรณาการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาจัดการการศึกษา การเสริมสร้างทักษะพื้นฐาน ด้านการอาชีพ ตลอดจนการให้งบประมาณสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสน บาทในโครงการอาหารกลางวัน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย